สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคซื้อ สลาก ของรัฐบาลทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปชุด3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่าง ก็ ออกกัน คลิปเดียวทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยยกเว้นตัววิ่ง ซึ่งตัววิ่งงวดที่แล้วก็เข้าล่างนะฮะก็คือวิ่ง6ให้วิ่ง1กับ6เน้นก็คือ16 36และก็91แต่หวยออก66เลขวิ่งก็เข้าใครเอาไปรูดก็ได้ตังค์ แต่ถ้าไม่รูดก็ไม่ได้ตังค์เพราะว่า ไม่มีใครให้ฮะ66ถ้ามีใครให้ก็เป็นราคาคุย เพราะ66นั้น ไม่ว่าจะเซียนเล็กเซียนใหญ่จะให้ดับกันหมดเลข6สำหรับฮานอยเมื่อวาน ก็เข้าตามเป้านะฮะเข้าตามเป้า ฮานอยวันที่8วันที่8นะฮะ วิ่งลู่3กับ4เฉพาะกิจและพิเศษ หวยออกเฉพาะกิจ431และ58ก็เข้าทั้ง3ทั้ง4นะฮะ ส่วนตัวเดินนั้น1กับ8ก็มาทั้ง1ทั้ง8เลย ผมก็ได้58มาหน่อยหนึ่ง แล้วก็วิ่ง8ไปนิดหนึ่ง อย่างละ100 เมตร <coughs> ก็ได้แล้วก็เลิกตามสัญญาตามคำพูด ปกติ เมื่อวานนะฮะออก833และ63ตัว 99% ก็มาอีก เมื่อวานเลขแมลงวัน5กับ8นะฮะ ส่วน 100% ไอ้ 99% นั้น1กับ8ก็8ก็มาอีก <coughs> ปกติ มา188และ66นะ66ให้วิ่งรูด6กับ5ก็6มา8ก็มาอีก คือตัว 99% มาเรื่อยๆ <coughs> ส่วน VIP 302 และ 73 ตัวเดินก็มานะฮะตัวเดิน7เมื่อวาน <coughs> เมื่อวานตัวเดิน7คิดว่าจะไม่มาซะแล้วแต่ว่าก็มา ฮะตัว 99% 1 กับ 8 <coughs> กำลังวัน 5 กับ 8 ก็มาครบนะฮะเมื่อวาน สำหรับวันนี้ ฮานอยวันที่ 9 เด็ดจริงๆนะฮะ9 เดือน 10 ปี 66 พิเศษเฉพาะกิจวิ่งลูด2 กับ 9 2 กับ 9 นะฮะวิ่งลูด2 กับ 9 ก็มี 20 21 27 23 92 90 97 และ 96 VIP และปกติวิ่งลูด4 กับ 7 ก็มี 41 49 48 42 74 73 78 และ 70 ตัวเดินก็8 กับ 9 นะฮะ8 กับ 9 กำลังวัน 0 แล้วก็ตัว 99% 8 จะมาหรือเปล่าไม่รู้วันนี้นะฮะ8 จะมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่ามา เพราะว่าเขาไม่เคยผิดนัดเลย เลข 99% ยังไม่เคยผิดนัด ก็เป็นร้อยๆวันมาแล้วมั้งยังไม่ผิดนัดเลย คือเข้าใจเดียวฮะไม่หลายใจ นี่ก็คือเลข <coughs> ฮานอยนะฮะฮานอย <coughs> เดี๋ยวหาลาวให้ก่อน มีป่ะไม่รู้ <coughs> ลาว วันนี้นะฮะเน้นไปที่3 กับ 4 3 กับ 4นะฮะ3 กับ 4ก็เอาไปหาข้าวกับข้าวกันสำหรับฮะลาวและ ฮานอย <coughs> ตอนนี้ไม่สบาย ก็ ล้มหมอนนอนเสื่อมา 4-5 วันแล้ว 4-5 วันไอมากๆก็ฝนตกทุกวันแล้วเราก็ต้องไปลองน้ำฝนทุกวัน <coughs> ก็เลยเป็นไข้หวัด หมดยาไป18 ชุดแล้ว ยังเพิ่งค่อยยังชั่ว <coughs> แต่ยังไม่หายนะฮะยังไม่หาย ชุด2ตัวล่างวันที่16เดือน10พ.ศ. 2566ก็มีเด่น683รอง9 <coughs> เด่น683และรอง9เนี่ยก็มี60 62 63 68 90 92 93และ98งวดนี้ทำแค่8ชุดพอ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้า ชุด2ตัวบน ก็มีด้วยกันเท่าไหร่ล่ะ9ชุด เด่น1 2 5 7และ0
อ้าวปลาโล
1 2 5 7และ0ก็มี2 1 2 5 0 2 0 2นี่ออกไปแล้ว0 5 5 1 7 1 2 7 5 7และ0 1 <coughs> ก็มีด้วยกันทั้งหมด9ชุดนะฮะ9ชุดแต่ที่เน้นไปก็แค่4ชุดก็มี2 1 2 7 0 1และ51
ใส่
ไอ
จำใจเอาใส่คอ เอาใส่คอ
เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะไปเยี่ยมลูกสาวอีกไม่ได้ไป2 วันแล้วไม่สบาย
สิ่งใดและที่ดีสิ่งที่
วันนี้วันที่3ไม่สบาย
ที่ตรงวัดตะปู
กลัวไอแล้วเวลาไอมากๆแล้วหน้ามันมืด <coughs> แบบ ที่เขาโฆษณา ในทีวีไอชนตูม เพราะตอนไอหน้ามืดได้ ก็เลยต้องหยุดขับรถ ก็อดด้วยฮะกับข้าวก็ไม่ค่อยมีกินเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนฝนก็ตกพอเย็นมาฝนก็ตกแล้ว ชุด3ตัวบนฮะวันที่16เดือน10ปี66เลขเด่นในตารางก็มี5 1 9 2 8 0 <coughs> ข่าวที่แล้วต้องขอโทษด้วย
ไม่ครับอยู่ช่องนี้
<coughs> ไอ้ที่ดับ10หน่วย0น่ะบวกผิดเนี่ย
ใส่ที่ปากมันก็
เอาครั้งที่2มาไว้เป็นครั้งที่1ใส่ครั้งที่1เข้าไปจริงๆแล้วมันตามสูตรมันครั้งที่2ก็เลยบวกผิดเป็น0ไป
เคาะไม่ติด
ที่จริงมันดับ
จะได้ตำรวจ เรา
เนี่ย
ไม่หลังคาเป็นรถแต่ง
ศูนย์ตัวนี้บวกผิด
หลังคาใส่แผ่น
<coughs> ก็เลยชวดไป
ของรถก็แบบ
ดับ10หน่วยนะฮะดับ10หน่วยบนก็มี ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่เจอเสียง ยังไม่แต่งเลยรถตาแต่งเลย
ดับ10หน่วยบนมี4กับ9นะฮะคราวที่แล้วมัน0 <coughs> บวกผิด
เขียว
<coughs> ก็เลยคิดว่า0ดับ
เป็นรถตำรวจ
บวกผิดไป บวกผิดไปหลายหลายหลายสูตรเลย
ตำรวจแต่ง
ก็มี0 2 1 0 1 5 0 2 5 8 0 1 8 0 5 8 2 5 8 1 5 9 0 1 9 0 5 9 2 5 9 1 5 8 9 5และ125ส่วนแพรนั้นแพร5ก็มี <coughs> ถ้า9มา9ก็อยู่หลักร้อยนะฮะ9ก็อยู่หลักร้อย ก็มี0 1 2 9 5แพร4ก็1 0 1 2 5นี่ก็คือชุดหวยของรัฐบาลนะฮะยังไม่ได้ลงดาวให้ ดาวก็อยู่ในนั้นแหละ
แต่ไม่ต้อง
ข่าวที่แล้วแพร ตกหมึกแพรแตกนะ ออกเบิ้ล หามหน้าหามหลัง727 202หามมันหน้าทั้งหลังเลย ก็ตามสเปคของเขาฮะ ก็รู้ๆกันอยู่ งวดนี้ก็คงจะไม่หาม ถ้าหามก็หาม1ก็หาม5แล้วก็สูตรเด็ดเจ็ดเจ้าโคตรก็มองผิด ที่จริงศูนย์กับศูนย์มันหายไปเราก็ไม่ได้ดูทั้ง3สูตรเลยศูนย์ไม่มีศูนย์ก็เป็นตัวเด่น ดันมองไม่เห็น มันเหมือนกับเขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมมันบัง
ไม่เคาะ
บุญมีแต่กรรมมันบัง วันนี้ก็จะพยายาม
เดี๋ยวมันก็ร่วง
ดูให้ชัดๆนะ
ปวดหัวแล้วเอาไปไม่เอา
ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ได้มีโชคลาภกัน ได้ถูกหวยกัน
ปวดทำไม
ส่วนผมนั้นเจ็บป่วย ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ผมเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ไอ้เรื่องโรคหวัดเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เด็กกระหม่อมนี่ถูกละอองฝนไม่ได้เลยต้องเป็นหวัดทุกครั้งเลย <coughs> หน้าหนาวงี้ หน้าฝนเงี้ยเป็นตลอด
หัว
ไอทีก็ไอยาวเลย เมื่อวานก็ไม่ได้ไปซื้อยาเพราะว่าฝนมันตกตอนเย็นก็เลยไม่ได้ไป ตกหนักด้วยนะฮะตกหนักด้วยที่นี่ตกหนัก <coughs> ก็ตกทุกเย็นตอนนี้ก็ครึมๆอยู่เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนก็สูบน้ำกัน บ่อก็จะท่วมแล้วบ่อปลาที่เลี้ยงไว้เพื่อเอาบุญไม่ได้กิน ไม่ได้เคยจับมากินเลยเพราะว่าผมไม่กิน อยากจะให้เพื่อนพี่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มีโอกาสถูกก็ต้องพยายามฝืนเอา <coughs> จ่ายค่าเน็ตไป
ไหน
2,000 หย่อนนิดนึง ก็ไม่เป็นไร สู้ๆกันไปช่วยได้ก็ช่วยกันไป ส่วนใครจะช่วยผมค่าเน็ต ช่วยก็ช่วยไม่ช่วยก็ไม่ช่วยไม่เป็นไรฮะเราไม่ว่ากัน
มุก
<coughs> คลิปนี้ก็โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ก็ต้องใช้กันอย่างระมัดระวังนะใช้กันอย่างระมัดระวังตัวเลขที่ให้ไปนี้ต้อง ดูท่านอาจารย์อื่นด้วยเผื่อไปตรงกับเขาเราก็ใส่เลย ฮะ
พอแล้ว
งวดนี้5บนคงไม่ผิดหวังนะ คลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ